สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพจ IMANE Thailand Channel YouTube IMANE Thailand นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทองนะครับในการแข่งขัน IMANE Thailand Futsal University League 2022 นะครับในกลุ่ม B นะครับระหว่างมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทองนะครับพบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับเรามาดูรายชื่อผู้เล่นคนแรกนะครับทีมเจ้าบ้านครับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทองนะครับประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูหมายเลข12นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูหมายเลข20นะครับณัฐพลธียบุตรนะครับหมายเลข8อาจารย์ณัฐพลศรีทองให้สัญญาณครับเริ่มเล่นครับ คุณากร ยกมาต้องออกมาปาดทิ้งครับณัฐพลสุดท้ายขวาลูกนี้โอ้โห โอ้ประตูแรกมาเลยครับอ่างทองครับเล่นหมายเลข15ครับ พลทัศน์พลลักษณ์พัทระครับ โอ้กองเชียร์ได้เฮลั่นเลยครับ อะไรการกีฬาแห่งชาติวิเขตอ่างทองขึ้นนำแล้วครับ ดูครับ เอี่ยวตัวแล้ว ตวัดลูกนี้ครับ สุจินดาบุญมากครับโอ้โห โอ้เข้ากลางประตูไปเลยครับ โอ้ได้เฮเลยครับ ขวางไปครับคุณากรยัดมาลูกนี้มีพื้นที่เสาสองโอ้โหกฤษฎีกา โอ้ยังไม่พลาดครับ สุดท้ายยัดมายังไม่ผ่านผู้เล่นอ่างทองครับ ยังได้อยู่ครับสวนนัน จิ้มมามีพื้นที่แล้วครับเพื่อนขับทางมาแล้วลูกนี้ชนะชัยซ้ายโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ยัดเข้ามาเลยเอ้าโอ้โหเป็นประตูครับ โอ้ลูกยิงยัดเข้ามาครับของผู้เล่นหมายเลข23ครับชนะชัยภูเมฆ เหมือนจะไปแฉลบผู้เล่นของอ่างทองเข้าประตูนะครับต้องดูอีกทีครับ ดูครับเตะมุม ชนะชัยภูเมฆยัดมาโอ้บอลมันไปแฉลบทาง ณัฐวุฒิหยิวเพ่งครับ โอ้แฉลบเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเลยครับ โอ้เป็นโอนโกนะครับลูกนี้ ตีเสมอได้แล้วครับราชภัฏสวนสุนันทา ยิงโอ้โห โอ้ต้องบินปัดออกไปแล้วครับกฤษฎีกาครับลูกเตะมุมของสวนสุนันทา ดูครับลูกนี้ ชนะชัยภูเมฆ ไหลมาให้คู่แฝดครับวรวุฒิภูเมฆยิงลูกนี้โอ้โห ได้ลุ้นเหมือนกันเลยครับ เข้าทางอ่างทองครับ อินทัศน์จะพลิกเล่นเองอินทัศน์ไปมุมแคบอินทัศน์ยังได้อยู่ตวัดมาแล้วโอ้โห ประตูที่2มาแล้วครับมหาลัยการกีฬาแห่งชาติวิเขตอ่างทองจะผู้เล่นหมายเลข15ครับ ดูครับ อินทัศน์วารีร้อยครับ โอ้แกมาครับมุมแคบ ลอดขาทางวรวุฒิมาแล้วก็มาถึงคนนี้เลยครับ สุจินดาบุญมากครับ มีลุ้นแฮตทริกแล้วครับวันนี้2ประตูไปแล้วครับ โอ้กองเชียร์ได้เฮอีกแล้วครับสำหรับทีมเจ้าบ้าน สองนัดที่ผ่านมานี้ ส่งเสียงเชียร์ตลอดนะครับ โอ้กดดันทีมคู่ต่อสู้ได้อย่างดีครับเอายัดมาพลิกได้ครับสวนสุนันทาจิ้มโอ้โห กึ่งยิงกึ่งผ่านไปเสาสองครับเจษฎากรนินวัน ดูช็อต ยิงขวาลูกนี้ครับกึ่งยิงกึ่งผ่านเจษฎากรนินวันนะครับโอ้เพื่อนชาร์จไม่ถึงครับ ขวางมาแล้วขอกดซ้ายเลยครับโอ้โหเกือบได้ครับ ราชภัฏสวนสุนันทาครับ20 วินาทีครับในครึ่งแรกยกมา6ทิ้งไปได้ครับ เข้าทางมีพื้นที่แล้วเพื่อนรอเสา2ตัดสินใจยิงยังไม่พลาดครับกฤษฎีกา ไหลมาครับโอ้สุดท้ายหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ มหาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทองครับออกนำมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทา2-1นะครับทั้ง YouTube เลยนะครับ IMANE Thailand ครับ ผู้สินให้สัญญาณครับ พาหมวนมาโดนประทีป ยังมาได้ครับพิทวัฒน์เข้ากลางมามีพื้นที่ครับคุณากร มาแล้วคุณานนท์ลูกนี้ขึ้นมา ป้ายมาเสาสองโอ้โหกฤษฎีกาออกมาเซฟไม่ได้ครับ ยิงสวนอีกทีหนึ่งก็ไม่ตรงกรอบครับ โอ้ สกัดออกไปเลยครับนพรัตน์ ดูลูกนี้ครับ จับบอลหนึ่งจังหวะครับสุทธินนท์จะแปรสวนตัวกฤษฎีกาครับ แต่ยังไม่ผ่านนะครับ โอ้ สันติภาพเสมารำครับ ปล่อยมาสายโล่งๆโอ้โหกฤษฎีกาเซฟไม่ได้ครับ ดูลูกฟรีคิกครับ วรวุฒิภูเมฆครับ ไหลให้คู่แฝดชนะชัยภูเมฆครับ โอ้ไปลูกนี้ต้องชมเลยครับกฤษฎีกา บล็อกไว้ได้ครับสุดท้ายเนี่ยครับตามรับไว้ได้อีกทีครับเจ้าตัว สันติภาพเล็งแล้วครับยัดมาติดอ่างทองยังฉกได้สันติภาพเก็บได้เข้าไปตัวเป้ากฤษฎีกาลูกนี้โอ้โหเซฟไม่ได้ครับโอ้โดนวรวุฒิครับภูเมฆยิงที่เสมอให้ ราชภัฏสวนสุนันทาครับตีเสมอ2-2แล้วครับ ดูครับตามเก็บมาเล่นครับสันติภาพ แปรมาลูกนี้มันหลุดไปหมดเลยครับบอลมาถึงอัญญรัตน์บุญสมานโยกหลบกฤษฎีกาแล้วก็โอ้โหเอียวตัวเข้าไปเลยครับ ตีเสมอได้แล้วครับสวนสุนันทา เสียบอลไปครับคิกอินของสวนสุนันทา เล่นเร็วมาที่หมายเลข10ยิงสายโอ้โห เหลือเกินครับลูกบินปั่นลูกนี้ครับ ช็อตนี้ก็ ห่างดูครับ สายของสุทธินนท์แซ่หลีครับ นี่ครับ บินลูกนี้สวยมากเลยครับกฤษฎีกา ขวางมามีพื้นที่แล้วครับจิ้มขวาโอ้โหบินอีกแล้วครับ โอ้กฤษฎีกาครับ ลงมาแล้วครับคู่แฝดของสวนนันครับวรวุฒิภูเมฆไหลให้คู่แฝดยิงโอ้โหไม่ผ่านกฤษฎีกาครับ ดูลูกยิงลูกนี้ครับสันติภพเสมารามครับ นี่ครับยังไม่ผ่านนะกฤษฎีกาครับ ว่าขึ้นมาเร็วโอ้สกัดไว้ได้ครับแล้วสุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันเลยครับโอ้สุดมันครับคู่นี้ เจ้าภาพมหาลัยการกีฬาแห่งชาติวิเขตอ่างทองครับ เสมอกับมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาไป2-2ครับโอ้โหคนนี้ครับได้ Man of the Match ครับหมายเลข15ของอ่างทองครับสุทินดาบุญมากครับวันนี้ทำไป2ประตูนะครับ